ค่ะ
ไปดูกันอีกจุดหนึ่งนะคะที่โรงพยาบาลศิริราชตั้งแต่ช่วงเช้า เจ้าหน้าที่ก็ทยอยตั้งจุดบริการประชาชน แล้วก็มีประชาชนที่เดินทางไปที่โรงพยาบาลศิริราชเพื่อถวายพระพร พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และเข้าร่วมกิจกรรมปั่นเพื่อพ่อ Bike for Dad ด้วย เราไปติดตามรายงานจากคุณกิติยาเปลี่ยนดีค่ะ
ค่ะที่โรงพยาบาลศิริราชตลอดช่วงเช้าที่ผ่านมามีประชาชนทยอยเดินทางเข้ามาร่วมถวายพระพรและร่วมเป็นส่วนหนึ่งในกิจกรรม Bike for Dad ค่ะ บรรยากาศบริเวณลานศาลาศิริราชร้อยปีประชาชนทยอยเดินทางเข้ามาเฝ้าถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวขณะที่บริเวณโดยรอบโรงพยาบาลศิริราชเจ้าหน้าที่ทยอยตั้งจุดบริการประชาชนอาทิจุดประถมพยาบาลจุดบริการน้ำดื่มและหน่วยกู้ชีพฉุกเฉินอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนที่ร่วมปั่นจักรยานในกิจกรรม Bike for Dad รวมถึงประชาชนที่เดินทางมารอรับเสด็จสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามมงกุฎราชกุมารที่จะทรงปั่นจักรยานนำขบวนปั่นเพื่อพ่อ Bike for Dad พร้อมด้วยพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาและพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริวัณวรีนารีรัตน์ที่จะทรงร่วมปั่นจักรยานในครั้งนี้
ทางโรงพยาบาลนะครับก็เตรียมจุดไว้เนี่ยจุดต่างๆนะครับเริ่มตั้งแต่มีจุดปฐมพยาบาลนะครับสำหรับ ประชาชนที่เข้าร่วมกิจกรรม Bike for Dad ครั้งนี้นะครับ และยังมีจุดบริการอาหารว่างและน้ำดื่มทางด้านนี้ อีกทั้งยังเตรียมสุขาบริการไว้นะครับจะมีรถสุขาบริการทางด้าน แยกศิริราชนะฮะ และภายในศิริราชเองเนี่ยตึกผู้ป่วยนอกเราก็เปิดให้เข้าได้นะครับแนะนำนะครับว่าถ้าจะมาศิริราชควรจะมาทางด้านทางเรือนะฮะ
พื้นที่โดยรอบโรงพยาบาลศิริราชรายล้อมไปด้วยประชาชนที่พร้อมใจกันสวมใส่เสื้อสีเหลืองเพื่อเป็นสัญลักษณ์ในการแสดงออกถึงความจงรักภักดี ประชาชนทุกคนรู้สึกปลื้มปิติและภาคภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรม Bike for Dad ปั่นเพื่อพ่อเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมายุครบ แปดสิบแปด พรรษาในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
เราเป็นประชาชนอยากทำอะไรดีๆให้พ่อหลวงที่พระองค์ทรงทำโครงการต่างๆและให้ประชาชนทั่วประเทศนี้มีประชาชนทุกคนปลื้มปิติในพระมหากรุณาธิคุณของพระพุทธของพระองค์และพระบรม โอรสาธิราชสยามกุลราชกุมารที่ปั่นจักรยานเพื่อพ่อเพื่อเสด็จพ่อหลวงของเมืองของไทยนี้
ภูมิใจค่ะที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในกิจกรรมครั้งนี้ค่ะ แล้วก็จะมาเฝ้ารับเสด็จ พระบรมโอรสาธิราชด้วยค่ะ เป็นความตั้งใจค่ะ ถึงจบอะค่ะ จนฝากขบวนจะหมดอะค่ะ
ด้านการสัญจรบริเวณโรงพยาบาลศิริราชจะมีการปิดการจราจรระหว่างเวลา สิบสองนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกาบริเวณถนนสมเด็จพระเจ้าตากสินวงเวียนโอเดียนถึงแยกตากสิน บริเวณถนนวังหลังแยกพรานนกถึงท่าน้ำศิริราชบริเวณถนนสมเด็จพระปิ่นเกล้าแยกบรมราชชนนีถึงแยกอรุณอมรินทร์เพื่อจัดระเบียบพื้นที่พระราชวังเดิมกองทัพเรือโรงพยาบาลศิริราชซึ่งเป็นจุดประทับพักในจุดที่สอง และนี่คือบรรยากาศทั้งหมดตลอดช่วงเช้าที่ผ่านมาบริเวณโรงพยาบาลศิริราชค่ะและดิฉันจะรายงานบรรยากาศก่อนการเริ่มปั่นในกิจกรรม Bike for Dad ให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันอีกครั้งในช่วงเวลา สิบสี่นาฬิกาค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะคุณกิติยาเปลี่ยนดีนะคะก็รายงานบรรยากาศบริเวณโรงพยาบาลศิริราชมาสำหรับคนที่จะ